สวัสดีทุกคนแล้วก็อยู่กันที่งาน MinnesoThai นะ วัดพรหมวชิรญาณเมืองเซนต์หลุยส์พาร์คมินนิโซตานะทุกคน สวัสดีครับ มินนิโซตา welcome เลยนะครับ สวัสดีค่ะพี่ เราก็อยู่กันที่วัดพรหมนะทุกคนนี่ก็เป็นงาน MinnesoThai นะก็จะเป็นงานที่มีการแสดงศิลปะไทยนะมีอาหารไทยนะคะครบทุกอย่างเลยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวตอนเที่ยงนะก็จะมีการพิธีเปิดนะทุกคนก็จะมีอะไรที่อลังการนะเดี๋ยวรอดูก่อน ซึ่งตอนนี้บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วนะฮะแล้วในงานนะฮะก็จะมีอาหารไทยแท้ๆนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอาหารไทยกันนะว่ามีอะไรบ้างผัดกะเพรานะฮะไข่ดาว ผัดไทย คือแบบรสชาติไทยแท้ๆทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะคะ แม่ครัวทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะก่อนหนึ่งที
นึกว่าจะไม่มา
ไม่มาฮัลโหลสวัสดีค่ะ อยู่ในบล็อกด้วย <laughs> ฮัลโหลเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในวัดนะคะ สวัสดีนะครับ ผมมากับพระ อันนี้ที่ร้านก็จะมีแบบว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบรสชาติไทยแท้ คือมาวัดพรหมนะต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือเท่านั้นทุกคน แล้วก็กะเพราหมูสับนะฮะนี่นะคะเขาก็จะมีแบบน้ำนะฮะซึ่งตอนนี้คือแบบยุ่งวุ่นวายมากนะคนเยอะมากก็มีทุกอย่างนะว่าจะเป็นไทย iced tea Thai coffee นะฮะทาโร่นะฮะมีหมดเลยนะฮะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่ๆฝั่งส้มตำนะคะ มีส้มตำขายด้วยทุกคนตำปลาร้าตำไทยนะคะแม่สวัสดีครับตำไทยตำปลาร้าที่รสชาติแซ่บๆนะ พร้อมรับประทานนะคะ ใช่ตำถาดก็มีนะคะ คือตอนนี้พี่ๆเขาแบบว่ายุ่งวุ่นวายอยู่นะ คือลูกค้าเยอะมาก สวัสดีค่ะแม่ๆสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับจ้า ครับ นี่พนักงานของเรานะคะ ทางวัดคือวุ่นวายอยู่นะฮะ อุ้ย แม่หวัดดีวูดดี้เองวูดดี้มาช่วยงานวัดแม่สบายดีนะ <laughs> ดีใจที่ได้เจอนะแม่เดี๋ยว เดินถ่ายตามน้อง <laughs> ได้เลยครับแม่ นี่นะคะก็เป็นฝ่ายส้มตำนะคะแผนกนี้จะแซ่บมากๆนะทุกคนซึ่งเป็นแผนกที่ busy ที่สุดแล้วนะฮะคือส้มตำนะฮะทุกคนวูดดี้ก็ชอบส้มตำมากฮัลโหลส้มตำที่นี่คืออร่อยมากทุกคนส้มตำก๋วยเตี๋ยวเรือของวัดคือต้องแบบมาอันดับแรกนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกของแอปนะฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาดู appetizer นะฮะขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ มินนิโซตา welcome เลยนะครับสวัสดีค่ะพี่ดีใจที่ได้เจอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่า appetizer ทุกคนพวก wonton crab rangoon chicken satay นะคะ หมูอร่อยมากทุกคนต้องลองหมูนะฮะไก่ wing อร่อยมากนะฮะคือพลาดไม่ได้เลยสองอย่างนี้นะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต <laughs> นั่นนี่ก็เป็นเบื้องหลังความอร่อยนะฮะของวัดพรหมนะทุกคนคือแบบ เลิศมากเลยทุกคนไม่ไหวแล้วทุกอย่างคือเห็นอะไรก็น่ากินนี่คือแบบนี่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  ข้าวซอยของวัดนะคะก็คือต้องลองนะเป็น a must นะคะข้าวซอยคือน่าทานมากนะขอโทษขอบคุณครับแม่ก๋วยเตี๋ยวเรือเย้ อันนี้สูตรเด็ดของวัดเลยนะคะคุณแม่ใช่ใครมาวัดต้องลองอ่ะโอเคทุกคนและนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือของวัดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นสิ่งที่วูดดี้ชอบทานที่สุดในโลกนะฮะถ้ามีอาหารในโลกใบนี้ให้เลือกอยู่2อย่างคือส้มตำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่ต้องกลับเมืองไทยเลยทุกคนอร่อยมาก และนี่ก็คือเป็นน้องๆของวัดนะที่มาช่วยน้องสวัสดีครับน้องชื่ออะไรนะครับ
ครับ บ๊อบบี้แบงค์ครับ
บอบบี้แบงค์วันนี้น้องมาร้องเพลง
มาร้องเพลง ลูกทุ่ง
เพลงลูกทุ่งนะแล้วทานอะไรอยู่ครับ
ผัดกะเพราคือ
เป็นไงบ้าง
ผัดกะเพราไข่ดาวคือขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยเนาะ
ไปที่ไหนก็ต้องได้กินอย่างเงี้ย คือ simple ที่สุดแล้วพี่
สุดๆนะ น้องน้องครับคนนี้น้องโอ้กำลังทานเต็มปากเลยน้องน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตินครับผม
น้องตีนทานอะไรอยู่เอ่ย
ผัดกะเพราไข่ดาวครับ
เป็นไงบ้างรีวิว5วิ
อร่อยสุดยอดเลยพี่
อร่อยนะ อร่อยมากผมก็จะกินข้าวเนาะพี่ก็จะให้ผมรีวิว
อร่อยมาก
<laughs> แซว แล้วน้องโอ้ยขอโทษทีกำลังทานอยู่เหมือนกันน้องอาย
เกินค่ะ
อร่อยไหมครับน้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อลิเดียค่ะ
น้องลีเดียวันนี้น้องลีเดียเป็น MC เนาะ
แป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงแต่งตัวสวยเลย
หมูคือแบบนุ่มมากค่ะอร่อยอร่อยจริงค่ะ
หมูนุ่มเนาะ ใช่ไหม
Good, so delicious. อร่อยจริงๆสวัสดีครับ
อร่อยนะ อร่อยจริงๆ Hi what's your name สวัสดีครับ
ชื่อ Nathan
Nathan Nathan พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
พูดนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครับกับข้าวอร่อยไหมนาซาน
อะไรนะ
อร่อยไหมครับกับข้าวอร่อยไหมครับนาซาน
ไม่เข้าใจกลัวมาก
ไม่ อร่อยไหม Is it good
อร่อยจริงๆ
อร่อย อร่อยจริงๆเลิกรีวิวแล้วค่ะกินแล้วเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะฮะทุกคน จะบอกว่าหมูนุ่มมาก เดี๋ยวเราก็มาดูขบวนพาเหรดนะงานจะเปิดนะฮะโดยขบวนพาเหรดนะฮะนี่ขบวนพาเหรดก็เริ่มฟอร์มแล้วนะฮะ มาแล้ว
กว่าจะหา
นะครับ น้องตีนกับ คุณนาธานนะฮะ ทุกคนก็แบบว่ามาเริ่มแล้วนะฮะ สวัสดีครับสวยมากเลยครับฮัลโหลสวัสดีครับหล่อครับนะครับแล้วก็เรานางรำนะสวัสดีครับแต่ละคนสวยมากเลยครับ <laughs> อ๋อสวยครับสวยครับพี่ๆมาจากสภาวัฒนธรรมไทย
ค่ะมินนิโซตาค่ะวัดนี้แหละค่ะ
มินนิโซตานะครับ วัดพรหมนะครับอ๋อน่ารักมากเลยครับอ๋อครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะรำนะคะเดี๋ยวเราจะรำด้วยน้องมา
ดาราม ได้เลยครับ
ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
<laughs> ได้เลยครับอันนี้ก็มีนักดนตรีมาด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อวันนี้เล่นอะไรอะครับพี่
เล่นพิณค่ะ
พินโอ้โหพี่มาจากสภาวัฒนธรรมเหรอครับ
ที่วัดนี้ค่ะ
วัดพรหม ครับ มาแล้ว สวัสดีครับสู้ๆครับโอ้โหเตรียมน้องๆทุกคนนี่มาจากวัดเหรอครับหรือว่ามาจากที่ไหนกันครับ
ผมมาจากเมืองไทย
มาจากเมืองไทยกันเลยเหรอครับอ๋อเหรอ
มาทัวร์ครับทัวร์รอบอเมริกา
มาทัวร์ เหรอที่ไหนครับมาจากที่ไหนนะครับ
อ๋อมาจากปทุมธานี
ปทุมธานี อะไรนะครับ
บ้านเรียนละครมรดกใหม่
อ๋อเหรอครับโอ้น่ารักมากเลยมาอุตส่าห์มาไกลเนาะ <laughs> ครับครับ <laughs> และตรงนู้นนี่คือมาจากกันตรงไหนกันครับอยู่มินนิโซตาหรือเปล่า
มาจากเท็กซัส
เท็กซัสนะครับมินนิโซตาครับ
ค่ะหนูขอถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ เจอแฟนคลับ เดี๋ยวเราก็จะมีพิธีการเปิดงานนะฮะแล้วก็ ขบวนพาเหรดก็จะเริ่มขึ้นฮะการพิธีการเปิดงานของ MinnesoThai ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการนะฮะที่วัดพรหมวชิรญาณเมืองเซนต์หลุยส์พาร์ครัฐมินนิโซตานะทุกคนซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะยกความเป็นเมืองไทยมาทั้งหมดเลยนะทุกคน อยู่กันที่ขบวนแห่นะครับทุกคนตอนนี้นะฮะบรรยากาศคือคึกคักมากเลยนะฮะ โอ้ยน่ารักที่สุดเลยจ้า โอ้โห บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานและครึกครื้นมากเลยทุกคน แกสนุกมาก มากเลยทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะ คนที่มาร่วมงานก็เยอะมากๆเลยนะฮะ
And the home of the brave.
ประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชัยยา
Dance and the sharing of our culture. Westopolis, Hennepin County.
อันนี้ก็เป็นพิธีเปิดนะฮะงานทุกคนเดี๋ยวจะมีการตัดริบบิ้นนะฮะแล้วก็พิธีของ งาน MinnesoThai ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการนะหลังจากที่มีขบวนแห่อย่างสนุกสนานแล้วเรียบร้อยนะฮะ
And bridges to the world. Welcome.
คนหลังจากที่เราเปิดงาน MinnesoThai กันไปแล้วนะฮะเราก็มาเดินดูตามบูธต่างๆนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะซึ่งของกินนะฮะเปรมมากๆเลยนะฮะอย่างบูธแรกนะฮะก็จะเป็นบูธหลวงพ่อนะฮะพระอาจารย์วัดนะฮะคือใครที่อยากจะทำบุญนะฮะหรือว่าทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็มาที่บูธนี้ได้เลยนะฮะเราก็เริ่มจากบูธนี้นะฮะ พระอาจารย์นะเราสามารถที่จะ Venmo หรือว่า Zelle ได้นะฮะทุกคนพระอาจารย์ก็ทำพิธีทางพระศาสนาได้ตรงนี้นะฮะมี first aid นะฮะมีขนมไทยร้านคุณบีคือร้านขนมไทยเนี่ยเยอะนะฮะทุกคนก็ นี่อันนี้ก็ร้านนี้ก็จะขายพวกมันทอดกล้วยทอดเผือกทอดนะฮะ อันนี้ร้านนี้มีอะไรเอ่ยขนมไทยไทยนะฮะโอ้ยร้านนี้ขนมไทยนี่ พวกขนมใส่ไส้ขนมใบเตยเม็ดขนุนนะฮะร้านนี้ก็แบบว่าเยอะแยะไปหมดนะฮะเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นร้านกล้วยทอดนะฮะของคุณบีนะจ๊ะ มาดูเลย ส่วนร้านนี้ก็เป็นพวกชูไหมนะฮะโอ้แถวยาวมากนะฮะร้านชูไหมนะฮะ อันนี้ก็ร้านเสื้อผ้านะฮะทุกคน ขายเสื้อผ้านะฮะน่ารักน่ารักนะฮะ ทุกคนเหมือนเรามาเดินตลาดนัดที่ประเทศไทยนะฮะงาน MinnesoThai คือความเป็นประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะฮะมินนิโซตาคือยิ่งใหญ่อลังการและอาหารก็แต่ละอย่างก็คือเหมือนอยู่ประเทศไทยทุกคน แต่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านโอ้ขอโทษนะครับโทษครับเชิญเลยครับมีร้านกะหรี่พับนะฮะ ร้านชูไหมนะฮะทุกคนคืออุ้ยร้านนี้คือลายยาวมากเลยขายอะไรเนี่ยร้านนี้ นะฮะ ร้านนี้ก็ ขายอะไรจ้าวันนี้ร้านนี้ทำไมลายยาวมากนะฮะอ๋อร้านนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะฮะทุกคน ร้านนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งคือคนเยอะมากนะ กินหอมมากเลยคือกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปแล้วนะฮะแล้วก็ผัดกะเพราคือวอดออิ่มมากเลยตอนนี้นะฮะไม่มีที่ลงแล้วนะฮะร้านนี้มี fried donut นะฮะ ส่วนร้านนี้อุ้ยมีข้าวหลามด้วยนะฮะร้านนี้มีแบบพวกลูกชิ้นปิ้งนะข้าวหลามนะฮะทุกคนแถวยาวมากทุกคน แถวยาวนะฮะ ตรงมุมนั้นเป็น roasted corn corn ข้าวโพดปิ้งนะฮะตรงนี้มุมนี้เลยนะฮะ ส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็นพวก น้ำตาลสดน้ำมะพร้าวทุกคน บรรยากาศคึกคักนะฮะคนแบบว่าให้ความสนใจนะฮะงานนี้มากๆเลยทุกคนคือถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะที่วัดพรมงาน MinnesoThai นะฮะซึ่งปีนี้นะฮะ ต้องมาจัดที่วัดนะเพราะว่าสถานที่ที่เขาจัดเก่าเนี่ยคือมันจัดปรับปรุงอยู่นะฮะก็เลยต้องมาจัดกันที่วัดพรมนะ vendor ทุกอย่างนะฮะแล้วก็อาหารนะฮะ รสชาตินะเหมือนอยู่ประเทศไทยจริงๆนะคือมินนิโซตาเขาทำถึงจริงๆนะทุกคนคือแล้วชาวต่างชาตินะหรือว่าคนไทยที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจกับงานนี้มากเลยนะทุกคนคือ เหมือน ยกความเป็นประเทศไทยมาอยู่ตรงนี้นะฮะให้ทุกคนได้แบบดื่มด่ำโดยที่เราไม่ต้องกลับประเทศไทยเลย ส่วนตรงขวามือของเราก็จะเป็นอาหารจากวัดนะฮะทุกคนก็เป็นราคาที่ย่อมเยาแล้วก็รสชาติไทยแท้ๆนะฮะ volunteer ของวัดก็ ขมักเขม้นทำอาหารกันนะฮะทุกคนซึ่งเมื่อเช้าวูดดี้ได้พาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำอาหารแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้คือลายของวัดคือยาวมากๆเลยนะทุกคน เราก็อย่างที่เราเห็นกันนะฮะก็จะมี พวก appetizer นะฮะพวกลูกชิ้นหมูเด้งนะฮะพวก สเต๊ะนะฮะ
This.
ตอนนี้นะฮะลายกำลังแบบยาวมากๆเลยนะฮะคือรู้สึกดีใจนะฮะที่เราเห็นคนที่อเมริกาเนี่ยเขาให้ความสนใจกับอาหารไทยนะฮะแล้วก็ มางาน MinnesoThai กันอย่างคึกคืนเลยอ่ะทุกคน เนี่ยนะฮะผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะก็เป็นเมนูที่แบบทุกคนชอบมากๆเลยนะฮะทุกคน นี่ครับบรรยากาศคือแบบคึกคืนมากเลยนะฮะ มาแล้วตรงนี้เขาก็มีพริกมีเครื่องเติมด้วยนะทุกคนเหมือนอยู่เมืองไทยจริงๆอ่ะ นี่มุมข้าวเหนียวมะม่วงนี่คือตรงนี้แบบป๊อปมากๆให้ความสนใจกันทุกคนนะ นี่ก็คือเป็นมุมที่เราสามารถมานั่งรับประทานอาหารได้นะมีร่มมีที่นั่งนะฮะแล้วก็มีการแสดงอยู่ตรงนั้นด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าการแสดงตรงนั้นมีอะไรบ้างนะฮะ คือเรารู้สึกแบบ หายคิดถึงเมืองไทยเป็นปลิดทิ้งเลยนะทุกคนเราได้มางาน MinnesoThai อย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่างานอ่ะเขาแบบแสดงอะไรกันบ้างนะตรงนั้น ทุกคนไฮไลท์ของวันนี้นะคะก็คือการสาธิตการทำผัดไทยนะให้ชาวต่างชาติได้รู้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็มีการสาธิตการทำผัดไทยนะฮะ โดย
So tamarind sauce
งาน MinnesoThai นะฮะทุกคนสาธิตการทำผัดไทยสดๆเลยนะฮะ
Light soy sauce.
ผัดไทยเนี่ยนะถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมของคนอเมริกันเลยนะฮะคือใครคิดถึงอาหารไทยนะก็จะคิดถึงผัดไทยนะทุกคน
Okay, they're gonna do a little razzle dazzle here. One, two.
โอ้
And you have to, if you're a Thai, you have to
ให้ทุกคนมาชิมผัดไทยด้วยนะฮะน่ารักมากเลย
Let's give our chefs a big
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่
กระแสเข้ามาสิขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ Up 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 and down up and หากว่าคุณรัก
คลองข้ามคลองข้ามคลองและที่กว้างห่างไกล รักมันปักราพี่ไว้ข้ามมาและด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้หวั่นใจด้วยความหวังดีบ้านน้องและฝั่งขนนบ้านพี่และฝั่งคณี แม่ว่าน้องเมตตาบายน้ำมาลาพี่สักงานทั้งที่ระวังมีคู่ แต่อกเอ้ยต้องกลับช้ำตรงหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายละขาย ตั้งหลายหมื่นแม่ยายยืนชื่น
วันนี้นะฮะงาน MinnesoThai ที่วัดพรหมวชิรญาณนะเมืองเซนต์หลุยส์พาร์ครัฐมินนิโซตานะถือว่าเป็นงานที่สนุกและยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะฮะคือวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ทุกคน มางาน festival ที่มีความสุขนะทุกคนดูรู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกสนุกกับกิจกรรมวันนี้นะฮะทั้งดนตรีทั้งการแสดงทั้งอาหารนะทั้ง shop ต่างๆนะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยนะฮะยังเหลืออีกวันหนึ่งนะคือพรุ่งนี้นะฮะถ้าใครมีโอกาสมานะวัดพรหมวชิรญาณนะงาน MinnesoThai นะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย